สวัสดีครับนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับเพจ รถมือสองและของแต่งนะครับ ก็วันนี้นะครับมาดู เป็น Toyota Vigo นะครับ Toyota Vigo ตัวนี้เป็นรุ่นปี 06 นะครับปี 2006 นะครับ 3,000 ตัว G นะครับตัว G เป็นตัวท็อปนะครับ นี่ครับ มากับทรงหล่อๆเลยนะครับสำหรับรถ Vigo คันนี้นะครับเดี๋ยวเช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมจะ วนให้ดูสีสันรอบนอกมันก่อนนะครับว่า เป็นยังไงนะครับก็ นี่ครับสีสวยเลยนะครับสีสวยตัวนี้เป็นสีบอลทองนะครับ ก็มีล้อแม็กมีอะไรมาครบเลยนะครับสำหรับวัยรุ่นที่ชอบ รถสไตล์นี้นะครับก็ เป็นรถบ้านแอบซิ่งนะครับนี่ครับ จัดทรงมาสวยนะครับ โหลดกำลังเหมาะเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเส้นสายขอบสันนะครับเป็นรถเดิมๆอีกคันหนึ่งนะครับในส่วนของบอดี้ก็ เดิมๆนะครับไม่มีการชนหนักอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูลงรายละเอียดกัน อีกนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวผมวนให้ดูรอบนอกมันก่อนนะครับ นี่ครับ ใครที่หารถ แต่งแนวนี้อยู่นะครับก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ด้านท้ายก็จะมี เขาเรียกอะไรนะ นี่ครับ โรบาร์นะครับ มาให้ด้วยนะครับ สำหรับสายวัยรุ่นที่ชอบนะครับ นี่ครับ ทรงกำลังสวยเลยนะครับจัดทรงมาสวยมากนะครับ แต่งสวยๆนะครับเดี๋ยวผมวนให้ดูช่วงล่างก่อนนะครับช่วงล่างก่อน เริ่มตั้งแต่ ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้า เดี๋ยวก้มไปดูคานนิดนึงนะครับว่า มีการชนหนักมาไหมนะครับ เนี่ยครับก็ ท่านที่หารุ่นนี้อยู่นะครับก็ดูนะครับประกอบการตัดสินใจกันนะครับว่าดูไปตามๆกันเลยนะครับว่า สภาพโอเคไหมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่สำหรับท่านที่หารถมือสองนะครับเป็นรุ่นนี้อยู่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับเนี่ยครับ อันนี้ให้ดู คานนะครับให้ดูคานด้านล่างนะครับ นะครับ ก็จะมีสนิมมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ไม่ผุนะครับไม่ผุ แต่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้พ่นกันสนิมมาก็เลย ก็จะเห็นเป็นสนิมเป็นเลยหน่อยนะครับตามปีการใช้งานนะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นปี06นะครับ นี่ครับสำหรับคานด้านหน้านะครับ มาถึงซุ้มล้อด้านขวานะครับซุ้มล้อด้านขวานะครับ นี่ครับ กับแม็กนะครับ RPF1 นะครับลาย รถซิ่งยอดฮิตนะครับยางนะครับ ปี เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับยางปี 2020 นะครับก็ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ ส่วน ช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็ นะครับ ดู ดีนะครับไม่ผุนะครับไม่ผุ นะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ที่ตัวใต้ท้องก่อนนะครับ ถือกล้องให้ดูเลยนะครับนี่ครับ นี่เป็นแคสซีนะครับ นี่ครับ ไม่มีการกระแทกหรือคดหรือดามนะครับไม่มีแน่นอนนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับโครงสร้างรถยังดีอยู่นะครับ สำหรับสีสันภายนอกก็มีการเก็บริ้วรอยมาแล้วนะครับรอยขีดข่วนรอยอะไรพวกนี้ครับก็ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ดูกันไปช้าๆนะครับค่อยๆไล่ดูไปทีละจุดนะครับก็ ท่านที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูด้วยตัวเองก็ชมรีวิวไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับท่านที่หาอยู่นะครับ เมื่อกี้ด้านหน้าเป็นยางจะเล็กกว่านะครับเดี๋ยวนะเมื่อกี้ลืมบอก ล้อหน้าจะเป็นยาง245/45นะครับเป็นล้อขอบ18นะครับ ส่วนล้อหลังก็จะเป็น255/50นะครับ ล้อหลังก็จะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่า เนื่องจากว่าตัวนี้น่าจะเป็นล้อแม็กที่ ด้านหลังเป็นออฟเซ็ต ลึกกว่านะครับเนี่ยครับ ดอกเต็มๆเลยนะครับยางเนี่ยครับดูครับ ดอกเต็มๆเลยนะครับใช้ได้อีกนานอยู่นะครับ ก้มมาดูที่ช่วงล่างนะครับ ท่อก็ทำมาแล้วนะครับเป็นท่อซิ่งนะครับ เสียงหวานๆเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับมียางอะไรนะครับแล้วก็ ก้มดูลอนกระบะนะครับ ก้มดูลอนกระบะก่อนนะครับ นี่ครับ เนี่ยผมก็ก้มลงไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ สังเกตดูมันก็จะมี น่าจะมีรอยโดนท้ายมานิดนึงนะครับ โดนท้ายมานิดนึงก็ เดี๋ยวไปเปิดฝากระโปรงดูกันนะครับ สำหรับกระบะนะครับสำหรับกระบะ นะครับก็ดูไม่ช้ำนะครับดูไม่ช้ำนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีการชนหนักมานะครับก็ ซอกตะเข็บเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ เนี่ยครับซอกตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ยังโอเคอยู่นะครับแล้วก็ ลอนกระบะนะครับดูครับ เนี่ยครับ ไม่มีการชนจนถึงกระบะนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็ยังดูโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวกระบะนะครับตัวฝาท้ายนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ นะครับยังเดิมๆอยู่นะครับก็จะมีโดนตัดท้ายนิดเดียวด้านล่างนะครับด้านล่างเท่าที่มองดูเมื่อกี้นะ เท่าที่มองดูเมื่อกี้ เนี่ยครับมันก็จะเป็นเหล็กคดๆด้านในนิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับ อาจจะไปโดนสอยโดนตอหรือโดนอะไรนิดหน่อยนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานแล้วก็ไม่ได้ทำให้รถดูมีตำหนิมากนะครับ ถือว่าสวยๆเลยนะครับคัดซีดูนะครับช่วงล่างไม่ผุนะครับไม่ผุไม่คด ไม่งอไม่ดามนะครับเนี่ยครับ ครบๆเลยนะครับนี่ ล้อแม็กยางยังดีอยู่นะครับสวยๆเลยนะครับ ไปดูกันต่อที่คัสซีนะครับนี่ครับ บางคนดูรถ อาจจะไม่ได้ก้มดูขนาดนี้ด้วยซ้ำไปนะครับผมจะแพนกล้องให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างแบบ ไม่ผุนะครับไม่ผุนะครับ ดูครับ นี่ครับทรงสวยนะครับทรงสวยแล้วก็ช่วงล่าง ดีๆเลยนะครับ มาดูกันที่ห้องเครื่องนะครับมาดูกันที่ห้องเครื่องก่อนนะครับ ก็ นี่ครับ ดูพร้อมกันเลยนะครับนี่เป็นฝั่งขวาของตัวรถนะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาแล้วก็ คานนะครับคานอย่างโตโยต้าก็จะมีเลขคานด้วยนะครับเนี่ยครับ ถ้ารถมีการชนหนักมานะครับก็จะเปลี่ยนคานนะครับ เลขตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับ เนี่ยครับ แต่น็อตคานมีการขยับแล้วนะครับ ก็จะอาจจะมีแตะมาบ้างนะครับเท่าที่ดูด้านล่างนะครับ ก็ไม่ถือว่าหนักอะไรนะครับ คัสซีด้านหน้ายังดีอยู่นะครับแล้วก็ ซุ้มล้อนะครับเห็นไหมครับ เดิมๆอยู่นะครับซ้ายขวาเดิมๆนะครับ ซ้ายขวาเดิมๆเนี่ยครับ แล้วก็โตโยต้าก็จะมีแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับ แผ่นเพจก็จะบอก รุ่นรถบอก โมเดลรถนะครับ เนี่ยครับอยู่ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ ก็โดยรวมถือว่า สวยอยู่นะครับยังสภาพดีอยู่นะครับยังสภาพดีอยู่ ตัวนี้ก็จะมีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับซึ่งเป็นตัว G นะครับเครื่อง 3,000 นะครับเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูที่ฝากระโปรงนะครับ เนี่ยครับ ฝากระโปรงก็มีการแกะทำสีนะครับ ฝากระโปรงมีการแกะทำสีแล้วนะครับ ดูสีสันก็ยังเนี่ยครับ มีการแกะเก็บสีนะครับ แต่รถไม่ได้มีการชนหนักอะไรนะครับดูนะครับ โอเค ขยับมาดูที่ภายในบ้างนะครับ เสียงรถดังนะครับอาจจะเสียงพูดมันอาจจะเบาหน่อยนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ ภายในสีเขาเรียกอะไรสีครีม นะครับ ภายในก็เดิมๆทุกอย่างนะครับเดิมๆทุกอย่างแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว G นะครับมี Airbag ABS นะครับ มี Airbag นะครับ ทั้งฝั่งคนนั่งคนขับเลยนะครับ นี่ครับ มี Airbag ABS นะครับ แล้วก็ตัว control ที่พวงมาลัยนะครับ นี่ครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ นี่ กระจกไฟฟ้านะครับตำหนินิดนึงนะครับก็จะเป็นเบาะตรงนี้นะครับมีรอยขาดนิดนึงนะครับก็ ไปหุ้มใหม่หรือเก็บงานได้นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดึงตัว ขอบยางดูก่อนว่า รถคันนี้มีการชนหนักหรือพลิกคว่ำมาไหมนะครับเราก็จะสังเกตที่เม็ดอาร์คนะครับสังเกตที่เม็ดอาร์ค ก็ยังดีอยู่นะครับยังสวยอยู่ ก็แสดงว่าไม่ได้มีการชน ด้านข้างมานะครับ ก็ แต่บอกก่อนนะครับรถคันนี้มีการเคลียร์สีมาแล้วนะครับ เคลียร์สีมารอบคันนะครับ เป็นการเก็บรอยนะครับเก็บรอยขีดข่วนรอยอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตรงประตูก็ยังเดิมอยู่นะครับ โอเคจะไปดู ที่ฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายมี ชนด้านข้างมาไหมเราก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ดูเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีการชนด้านข้างชนหนักหรือพลิกคว่ำนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถที่พลิกคว่ำนะครับ หรือว่ามีการชนด้านข้างมาก็จะเป็นการเก็บงานแล้วเป็นรอยสีโป๊ะนะครับก็จะสังเกตง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดนี่ให้คืนก่อนเวลาเราไปดูรถนะครับเราก็สามารถที่จะขอทาง เต็นท์หรือขอทางเจ้าของรถเขาดูได้นะครับพวกนี้แกะแล้วก็ติดใหม่ได้นะครับ ที่ด้านในนะครับที่ด้านในก็ ระยะของ กระจกกับคอนโซลนะครับก็ยังชิด กันเรียงดีอยู่นะครับ ไม่มีความห่างความชิดที่ต่างกันนะครับก็ยังเรียงเสมอดีอยู่นะครับ ก็จัดว่าภายในก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับสวยอยู่ พอใช้นะครับพอใช้ไม่ได้สวยกริบนะครับแต่ว่า สำหรับการใช้งานนะครับรถปี 2006 นะครับก็ ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับขนาดนี้ถือว่าโอเค นะครับแล้วก็ ประตูนะครับภายในก็ยังดูดีนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทนะครับ อันนี้เป็นการรีวิวให้ดูเบื้องต้นนะครับก็ค่อนข้างจะถ่ายหลายๆมุมอยู่นะครับก็ ประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่หารถรุ่นนี้อยู่นะครับสำหรับ ในส่วนของการ อยากรู้สมรรถนะนะครับ ก็ต้องลองมาขับดูนะครับต้องลองมาขับดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอากุญแจรถ เดี๋ยวผมลอง สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองเปิดแอร์ดูก่อน แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมลองปิดแอร์นะครับปิดแอร์แล้วจะลอง ฟังเสียงเครื่องกันดูก่อนนะครับ นี่ครับ เครื่องก็ เดินเรียบดีนะครับ เครื่องเดินเรียบดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงท่อนะครับสำหรับวัยรุ่นที่ชอบรถสไตล์นี้เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ฟังเสียงท่อก่อน นิดนึงนะครับ นี่ครับ เสียงมันหวานเลยนะครับ สวยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมหยุดวิดีโอไว้สักแป๊บนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีแล้วจะลองดึงก้านวัดน้ำมันมาดูนะครับว่า สภาพเครื่องยังสมบูรณ์ดีอยู่ไหมนะครับสำหรับรถคันนี้ก็เดี๋ยว ผมหยุดวิดีโอไว้แป๊บนึงก่อนนะครับ เมื่อกี้นะครับหยุดวิดีโอไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับก็เดี๋ยวเครื่องก็เริ่มอุ่นๆนะครับ เครื่องเริ่มอุ่นๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดึงก้านวัดดูว่า มีควันมีอะไรดันไหมนะครับ ลองดูครับ ก็ยังไม่มีไอ ควันอะไรออกมานะครับแสดงว่าเครื่องยังสภาพค่อนข้าง ดีอยู่นะครับเครื่องยังสภาพค่อนข้างดีอยู่ ถ้ารถที่เครื่องหลวมแล้วก็กำลังอัดไม่ดีก็จะมีควันมีละอองน้ำมันกระเด็นขึ้นมานะครับหรือมีลมพุ่งขึ้นมาแรงๆนะครับอันนี้ หมายถึงว่ารถกำลังอัดเริ่มไม่ดีแล้วก็พูดง่ายๆคือเครื่องหลวมนะครับแต่อันนี้ก็คือเครื่องยังโอเคอยู่นะครับเครื่องยัง ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ ก็ ดูไว้นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ รถรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกอีกคันหนึ่งนะครับที่สภาพ ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ ที่ คำอธิบาย วิดีโอนะครับแล้วก็ทางคอมเมนต์นะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับ หรือ มีคำแนะนำอะไรก็ โทรมาได้นะครับโทรมาสอบถามนะครับได้นะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับจบการรีวิว Vigo ปี 2006 3.0 ตัว G เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ
But I never back down, man, I I'd rather be dead, I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma walk this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is.